นะ การดูแลสุขภาพยาก็นี่แหละใช้ยาใกล้ตัวในตัวของเราสบายมากเลย นะ ใกล้ตัวก็ นะถ้าเป็นสมุนไพรก็สมุนไพรใกล้ตัว สมุนไพรในตัวก็ปัสสาวะพระพุทธเจ้าตรัสปัสสาวะเป็นยาที่หาได้ง่ายไม่มีโทษมันหาอะไรไม่ได้ก็ใช้ปัสสาวะ นะหรือถ้าใช้ปัสสาวะหายก็หายไม่หายก็ใช้อย่างอื่นเสริมเติมเต็มไป แต่ตัวหลักก็จะต้องปฏิบัติยาเม็ดเลิศเม็ดหลัก เม็ดเลิศก็ ธรรมะ นะใจไร้ทุกข์ใจดีงาม นะรู้เพียรรู้พักเม็ดหลักก็อาหารกายบริหารที่ถูกต้อง น่าจะทำให้เม็ดเสริมอื่นๆนั้นมีฤทธิ์มาก อย่างนี้เป็นต้น ถ้าไม่ทำเม็ดเลิศเม็ดหลักก็เม็ดเสริมก็จะลดฤทธิ์ไปเรื่อยๆสุดท้ายก็หมดฤทธิ์แล้วก็ตีกลับเป็นโทษเป็นภัย นะ เพราะฉะนั้นอาหารเราก็ประหยัดมากเลย อาหารก็ประหยัดไร้สารพิษด้วยประหยัดด้วยทำเอาเองได้ยาก็ทำเอาเองได้ อาจารย์ แล้วเราปฏิบัติธรรมเราก็อาจารย์นั้นรู้สึกสบายดีตรงที่ว่า มันรักษาหายก็หายมันรักษาไม่หายก็ให้มันตายไป อาจารย์ก็คิดอย่างนี้นะ เอ้า คุณจะคิดแบบไหน เอาก็รักษาหายก็หาย รักษาไม่หาย แล้วทำไงไม่ให้มันตายมันทำไงก็มันไม่หายมันก็ต้องตาย ฮะ จะให้มันเป็นยังไง ฮะ เอ้า ก็รักษาหายมันก็หายรักษาไม่หายก็มันตายไป มันก็เท่านั้น ใช่ไหมโรคถ้ามันไม่หายมันก็ตายเท่านั้น อ๋อไม่ตายมันก็เรื้อรังทรมานไปอาจารย์ก็ไม่ชอบเท่าไหร่หรอกทรมานไปอ๋อมันต้องพูด3อันเนาะ หนึ่งรักษาหายก็หายสอง ไม่หายก็ทรมานหรือไม่ก็ตายไป เอาเป็นอะไรก็เป็นซิมก็มีเท่านั้นแหละก็มันรักษาไม่หาย จะเอาอะไรนักหนา ชีวิตมากสุดมันก็แค่ตาย ก็เลยเอ้าแล้วชีวิตที่เขาคนทั่วไปเนี่ยต่อให้ไม่เป็นโรคเนี่ยเขาจะไม่ตายเลยใช่ไหม ฮะคนไม่มีโรคอ่ะจะไม่ตายเลยใช่ไหมไม่ใช่ถึงวันหนึ่งก็ตายเหมือนกัน <laughs> ถึงวันหนึ่งก็ตายเหมือนกัน ก็ตายอยู่แล้ว แต่เมื่อเราดูแลตัวเองดีที่สุดแล้วเอ้าถ้ามัน มีวิธีอื่นที่จะช่วยได้แล้วเราสามารถที่จะไขว่คว้าได้ก็ทำถ้าเราดูแลตัวเองนะ เต็มที่แล้วแล้วมันไม่หายเอาถ้ามีวิธีอื่นที่จะช่วยได้แล้วเราก็มีโอกาสที่จะได้วิธีนั้นก็เอาถ้าไม่ได้เป็นไงก็ปล่อยมันตายไป มันไม่ได้ก็แล้วไปสิไม่ได้ก็ตายไปตายก็เกิดใหม่ไปทำดีต่อ ไม่เห็นจะน่ากังวลอะไรเลย เพราะชีวิตเราจึงอยู่อย่างประหยัดเรียบง่าย นะทั้งอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคก็อยู่อย่างประหยัดเรียบง่าย นะไม่รู้จะประหยัดชีวิตทำไมมันประหยัดอย่างนี้ก็ไม่รู้ ก็มีเท่านี้ ตัดผมก็ให้พี่น้องช่วยกันตัดกันเอา นะใครพอถูพอไถได้ก็ถูกันไปไถกันไปเบี้ยวบ้างไม่เบี้ยวบ้างก็ถูไปตัดผมไปมันยาวมันก็ตัดช่วยกันไปนะ มันก็ไม่เห็นจะยากอะไรนะมันไม่ต้องเป็นทรงเท่าไหร่ก็ได้หรอกตัดไปมันเป็นอะไรก็ได้มันไม่รกหัวเราก็พอแล้ว นะตัดผมไม่เห็นยากอะไรตัดนะอาจารย์ก็ตัดให้อาจารย์เคยตัดให้เด็กๆเนี่ยตัดให้เด็กสมาสิกขาเหมือนกัน นะตัดให้เด็กสมาสิกขาเขาไม่มีคนตัดให้จะตัดผมให้เขาก็ถู ก็เป็นทรงเหมือนกันนะ นะทรงเด็กๆกันแล้วนะทรงนักเรียน สลับกันนะมีนักเรียนเขาก็ตัดให้อาจารย์เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้ทรงไหนอาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ได้ส่องกระจกทรงไหนก็ไม่รู้ <laughs> ต่างคนต่างตัดให้กัน <laughs> ตอนนั้นอยู่ที่ปฐมโศก ต่างคนต่างตัดให้กัน ต่างคนต่างผมยาวแล้วก็ตัดให้กัน <laughs> ก็ตัดผม นะก็ตัดไปนะ นี่ถ้าไม่มีใครตัดให้สงสัยจะต้องตัดเองนะตัดตัวเองก็ได้ชึดชึดชึดนู่นไปไหนก็ไม่รู้แล้วทรงไหนก็ช่างมัน นะ มันจะมีอะไรชีวิตอาจารย์มาตรวจดูนะมีเท่านี้นะปัจจัยสี่มีอะไรอีกเท่านี้ ตัดผมบ้างก็ต้องใช้บ้างมีอะไรอีกแปรงฟัน แปรงฟันก็กินข้าววันละมื้อก็กินข้าวเสร็จก็แปรงฟัน ก็เสร็จแปรงฟันก็เราก็คิดเอ๊ะทำยังไงเราจะคิดยาสีฟันของเราได้ เอาไปเอามาไม่อยากซื้อเขาไม่รู้เขาจะเอาอะไรมาทำให้เราก็ไม่รู้แล้วก็เราไม่อยากซื้อแล้วเราก็รู้สึกว่าคนเรามันพึ่งตัวเองไม่ได้หรือไง นะสมัยก่อนเขาไม่มียาสีฟันพวกนี้เขาเป็นยังไงเขาฟันเขาคงโอ้โห นะ มันเป็นยังไงมันคงตายไปแล้วเนาะคนสมัยก่อน ไม่มียาสีฟันเนี่ยคงตายไปแล้วเนาะ ตายแล้วอยู่ไม่ได้ตายมันจะเหม็นปากกันไปขนาดไหนจะมีโรคมีภัยกันขนาดไหนก็ คือก็นึกไปเฉยๆหรอกว่าเขาก็ต้องอยู่ได้จึงก็ไปศึกษาคนโบราณก็ทำสมุนไพรยังไงอะไรบ้างก็แล้วก็มาคิดสูตรของตัวเองด้วยก็ทำ ยาสมุนไพรใช้เอง ก็ง่ายๆไม่เห็นอะไรยากเลยอาจารย์ก็ได้สูตรทำยาสีฟันมาทำเอาเองใช้เอาเอง ทีแรกก็ไปศึกษาของเขาก็เอาของเขาไปหมดสุดท้ายก็มาประยุกต์ มันก็ใช้ได้ผลดีก็ไม่มีอะไรของเรามีอะไร ทานประมาณ 1 ส่วนเกลือ1 ส่วนถ่านสัก2 ส่วน ดินสอพองสัก8 ส่วนก็โอเคแล้ว ทำไงก็ได้ให้มันเข้ากันละเอียดละเอียดเข้ากันเสร็จแล้วยาสีฟัน อยากให้มันเย็นก็ใส่พิมเสนการบูรเมนทอลลงไปน้ำมันเขียวลงไปหยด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 เย็นแล้ว ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเนี่ยแล้วก็ใช้ มาหลายปีสบายสบายประหยัดประหยัด นะเวลาใช้ก็เทใส่มือหน่อยนึง เทใส่มือหน่อยนึง นะเท่ากับอะไรเม็ดมะขามหรือครึ่งเม็ดมะขามเอาแปรงจุ่มๆน้ำปาดชึบนะ แล้วก็บ้วนปากแล้วก็แปรงชึบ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  เสร็จจบ แปรงฟัน นะ <laughs> อ๋อยาสีฟันยี่ห้อของเราอะไรนะยาสีฟันยี่ห้อไทยไทยว่างั้นนะ ยาสีฟันยี่ห้อไทยไทย ยี่ห้อของเรานะไทยไทยนะอิสระอิสระ ยาสีฟันเรายี่ห้อไทยไทยอาจารย์ก็ใช้นี่มารู้สึกดีดีนะ ดีดี ดีอ่ะรู้สึกว่าดี ตอบได้แค่ว่าดี <laughs> ก็ประหยัดชีวิตก็ได้ละยาสีฟัน อะไรอีกทีนี้ สบู่เราก็ไม่ต้องใช้ ประหยัดประหยัดแต่ก่อนซื้อสบู่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องซื้อไม่ต้องอะไรเลยไม่ใช้มา20 กว่าปีแล้วสบู่ เอ้าเราซื้ออะไรแทน ซื้อผ้าขนหนู ซื้อผ้าขนหนูแทนสบู่ นี่วันนี้ว่าด้วยเรื่อง การดำรงชีวิตที่ประหยัดที่สุดในโลกนะเล่าให้ฟัง เขาเรียกว่าอะไรนะอะไรเขาเรียกว่าอะไรไอ้เรียลลิตี้นะอะไรอะไร ฮะใช่ไหม เรียลลิตี้เรียลลิตี้เรียลลิตี้ ชีวิตชีวิตชีวิต วันนี้เล่าเรื่องชีวิต ว่าเอ๊ะอาจารย์มีชีวิตอยู่เนี่ยใช้อะไรบ้างนี่โอ้โหเปิดเผยความลับมาเนี่ยนะใช้อะไรบ้างนะ ชีวิตใช้อะไรบ้างแล้วคิดดูซิอาจารย์จะใช้เงินเท่าไหร่ นะในชีวิตนี้นะ หมายถึงใช้เงิน <laughs> ถ้าต้องใช้เงินมาเลี้ยงชีวิตนี้มันต้องใช้เท่าไหร่มันก็เท่านี้แหละนะ ปัจจัยสี่ทำเอาเอง จบนะยาสีฟันก็ทำเอาเองเท่านี้แหละนะ บางที่บางครั้งบางคราวมันขุดอะควิเฟอร์ได้ก็เอาอะควิเฟอร์มาแทน <laughs> มาแทนดินสอพองบางทีบางจังหวะมันได้ขุดดินลงไปถึงชั้นอะควิเฟอร์ก็เอามาใช้ได้ นะแต่มันเอาใช้ไม่ได้ก็ใช้ดินสอพองไปไม่มีปัญหา ก็ใช้ไป เมื่อกี้พูดถึงสบู่แต่ก็โอ้เสียเงินซื้อสบู่แล้วเขาก็โฆษณายี่ห้อนั้นดียี่ห้อนี้ดีอุ้ยสมัยนั้นสิวขึ้นด้วยนะเป็นวัยรุ่นนะ สิวขึ้นก็อุ้ยนะ ฝ้าขึ้นสิวขึ้นโอ้ยยี่ห้อไหนมันแก้สิวแก้ฝ้ามาใช้หมด โฆษณาเขาว่ามันดีนะสมัยนั้นโอ้ยก็หลงกิเลสนะไม่อยากมีสิวมีฝ้าปะโถเอ้ย นะถ้าเรารู้ต้นเหตุป่านนี้ไม่ให้สิวให้ฝ้าขึ้นหน้าหรอก ต้นเหตุของสิวของฝ้าจะไปมีอะไรมากินเนื้อสัตว์ กินไขมันกินเนื้อสัตว์กินไขมันเดี๋ยวสิวฝ้าขึ้นเต็มไปหมด กินเนื้อสัตว์กินอาหารรสจัด ตอนเย็นไม่สมดุลสิวฝ้าขึ้นเต็มหมดแล้วพอเรา มากิน หยุดกินเนื้อสัตว์หยุดกินรสจัดมากินอาหารสมดุลร้อนเย็นสิวฝ้าหายหมดเลย ปฏิบัติธรรมล้างกิเลสโลภโกรธหลงไปเบิกบานแจ่มใสไร้กังวล สิวฝ้าหายหมดเลย แต่มีเหมือนกันนะบางวันสิวมาเหมือนกัน เป็นวัยรุ่น ทำไมไหมไปกินไขมัน กินไขมันเยอะไปหน่อยเอ้ยโผล่หน้าปึ๊กมาเฮ้ย รู้แล้วกินไขมันเยอะเกินไปเราก็หยุด หยุดเดี๋ยวมันก็หายนะเราก็ยุบไปหายไป นะอย่างนี้เป็นต้นมันก็ไม่เป็นอีกเราก็ลดลง บางทีกินไขมันเยอะไปก็เป็น อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้ปะโถเอ้ยถ้ารู้ตั้งแต่วัยรุ่นป่านนี้ไม่ต้องกลุ้มใจทุกข์ขนาดนั้น ตอนวัยรุ่นทุกข์ตอนนั้นนะตอนนี้เราสบายแล้ว นะไม่ได้ไปติดยึดจะขึ้นไม่ขึ้นช่างหัวมัน <laughs> เราไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นจะขึ้นก็ขึ้นไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้น นะสบายมากเอาเล่าเรื่องกลับมาสบู่แล้วก็เรียนไปเรียนมาเอา เข้าใจสัจจะเอ๊ะคนสมัยก่อนก็ไม่มีสบู่ เขาก็อยู่ได้ แล้วก็มาเรียนรู้อีกหลายท่านก็ไม่ใช้สบู่กัน นะหลายท่านก็ไม่ใช้สบู่นะ อย่างนี้เป็นต้นนะเรียนรู้การปฏิบัติธรรมหลายท่านไม่ใช้สบู่เราก็เอาด้วย นะก็เลย ผ้าขนหนูพื้นเดียวจบ แทนสบู่ สบู่นี่มีหมดนะผ้าขนหนูนี่ไม่หมดง่ายๆนะเชื่อไหม เฮ้ยเราเอามาทำไง เอ้าสบู่เอามาทำอะไรเอามาถู ใช่ไหม สบู่ก็มาถูตัวแล้วผ้าขนหนูมาทำอะไรก็มาถูตัว อะไรจะหมดเร็วกว่ากัน สบู่หมดเร็วกว่าอะไรหมดช้ากว่ากันผ้าขนหนู ประหยัดไหมประหยัด <laughs> สะอาดกว่าด้วย สะอาดกว่าด้วย สบู่เนี่ยมันเป็นโซดาไฟกับไขมันไม่มีอะไรหรอกโซดาไฟกับไขมันมันรวมกัน เป็นสารเคมี นะ มันไม่ได้เป็นผลดีต่อสุขภาพเราหรอก นะเป็นสารเคมี นะเราก็ สรุปแล้วเราก็อาบน้ำก็ง่ายๆอาจารย์อาบน้ำก็ไม่ได้มีอะไรนะเอาทีแรกนะนี่บอกวิธีอาบน้ำ แต่ละวันแต่ละวันนี่ส่วนใหญ่นะอาจารย์อาบน้ำส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้นะนี่บอกวิธีวันนี้ว่าด้วยความประหยัด ก็ประหยัดเรียบง่าย อาจารย์ก็เอาผ้านะเอาผ้าชุบน้ำนะเอาผ้าชุบน้ำจะเปิดน้ำใส่เอาผ้าชุบน้ำไว้บิดหมาดๆหน่อยนึงเอาวางไว้ ทีนี้ก็เอาน้ำราดตัวเองนะขันหนึ่งบ้างสองขันบ้าง กลาดหัวนะลูบเนื้อลูบตัวขันหนึ่งบ้างสองขันบ้าง นะ แล้วก็เอามือเกาๆหัวหน่อยให้มันน้ำมันเข้าไปในหัวหน่อย นะ ลูบเนื้อลูบตัว เสร็จแล้วเป็นไงเอาผ้าที่ ชุบน้ำนั่นแหละ ขัดตั้งแต่หัวยันเท้าเลยทีนี้ขัดไป ขัดไปขัดไปขัดไป ขัดไปตั้งแต่หัวยันเท้าเลย น้ำที่ราดก็แล้วแต่บางวันก็ราดขันเดียวบางวันก็สองขันบางวันก็สามขัน ก็แล้วแต่ ตามความเหมาะสมขัดหัวแล้วขัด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 ร่างกายเราไปขัดตั้งแต่หัวยันเท้า เสร็จอาบน้ำ จบแล้ว ก็ไม่เห็นจะยากอะไรอาบน้ำมาเท่านี้ ประหยัดไหม ประหยัดดีเนาะ คนก็มาขอถ่ายรูปอยู่นะ คนมาขอถ่ายรูปประจำเลยก็ไม่เห็นเขาว่าอะไรนะ สงสัยเขาไม่รู้เขาไม่รู้ว่าเราใช้สบู่เขาไม่รู้ว่าเราอาบน้ำไม่เกิน5 ขัน ส่วนใหญ่ก็3 ขัน อาจารย์อาบน้ำส่วนใหญ่3 ขันนี่แหละ3 ขัน5 ขันเนี่ยเท่านี้ แต่บางทีก็เอามันเปื้อนอะไรมากก็ใช้มากกว่านั้นกันแล้วไปมันเปื้อนก็ใช้มากกว่านั้นไปแต่ถ้ามันไม่เปื้อนก็แล้วไป นะหลักใหญ่ๆก็อาบน้ำก็เท่านี้เสร็จแล้วอาบน้ำไม่เห็นยากอะไรแล้วก็ซักผ้าไป จบ สบู่ก็ไม่ต้องใช้ยาสีฟันก็ทำเอง อาหาร ยาก็มีเองหมดเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยก็ประหยัดประหยัด มีอะไรกันโอ้โกนหนวดเป็นผู้ชายมีหนวดด้วยมีหนวดมีเขาต้องโกนหนวดเหมือนกันนะ ก็โกนหนวดก็โกนเนี่ยแต่มีอะไรนะมันยาวก็โกนไป ก็ไม่เป็นไรโกนก็ไม่ใช่ใช้แล้วทิ้งนะใช้จนกว่ามันจะโกนแล้วเจ็บๆแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันชักจะ มันนั่นแล้วมันทู่แล้ว นี่ถ้ามีเครื่องฝนเนี่ยจะมาฝนอีก ไอ้เครื่องฝนไอ้ตัวโกนหนวดนั้นมีเครื่องฝนจะมาฝนอีกนะมาฝนใช้อยู่นั่นนะแต่มันไม่มีเครื่องฝนกันแล้วไปนะ ซื้อไม่รู้มันราคาเท่าไหร่แล้วอันหนึ่งเนี่ยอันหนึ่งใช้ไป 2-3 เดือนบางที 4-5 เดือน ไอ้ ใบมีดน่ะ ก็แล้วแต่มันจะไปทู่ตอนไหนส่วนใหญ่ก็อยู่นั่นนะประมาณ3 เดือนบวกลบเลยไหมเนาะ ประมาณ3 เดือนบวกลบ อันหนึ่งมันเท่าไหร่ราคาเดี๋ยวนี้ไม่เคยซื้อที มีแต่คนซื้อมาให้ ฮะ กี่บาท เฮ้ย20เหรอ เฉพาะใบมันนะใบมันนะไม่ใช่ด้ามนะ5 บาทใช่ไหม5 บาท ชีวิต5 บาทอยู่ได้3 เดือน ชีวิตเท่านี้แหละ นอกนั้นไม่มีอะไรละนอกนั้นก็บางทีก็ใส่รองเท้าบ้างไม่ใส่บ้าง ก็แล้วแต่เหตุปัจจัย ถ้ามันไม่ต้องใส่ก็ไม่ต้องใส่ถ้ามันต้องใส่ก็ต้องใส่ <laughs> ชีวิตมีเท่านี้ สบายสบาย สบายสบายแต่ก่อนเป็นไง โอ้แต่ก่อนเนี่ยนะอะไรบ้างก็ไม่รู้ แต่ก่อนอะไรบ้างก็ไม่รู้โอ้โหไล่ไม่ถูก นั่นแหละไอ้ที่ไม่ใช่อันนี้แหละ ไอ้ที่ไม่ใช่อันนี้แหละแต่ไม่รู้กี่อย่าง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 อุ้ยแต่นี้ต้องใช้คอมพิวเตอร์บ้างเหมือนกันมันต้องทำงานอะไรเงี้ยคอมพิวเตอร์บ้าง ก็ต้องทำงานมีเครื่องพวกนี้นิดๆหน่อยๆนะก็ไม่ได้ใช้อะไรมากนะ สรุปแล้วชีวิตก็ <coughs> มีอยู่เท่านี้ ถ้าคนใช้ชีวิตอยู่เท่านี้เนี่ยเขาจะต้องทุกข์อะไรมากไหมนี่ ต้องหาเงินมากไหม ไม่ต้องหาเงินมากหรอก จะไปหาเงินมากไปเพื่ออะไร มันก็ไม่ได้ใช้อะไรก็เท่านี้ชีวิต เฮ้ยทำไมเราโง่ไปตั้งนาน อาจารย์ก็รู้สึกว่าเราโง่ตั้งนานเกิดมาตั้งแต่เด็กๆมันอยากได้นู่นได้นี่อยากได้อะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะไปหมดเลย เคยสมัยเป็นวัยรุ่นมันโง่ขนาดว่ามีอะไรนะมีเจลทาหัวนะ โอ้ยเจลทาหัวมันอยู่ในทรงนั้นทรงนี้ ลมพัดก็ <laughs> ลมพัดไม่ไหวถ้ามัน ลมพัดมันเพี้ยนไปอีกก็ต้องทาอีกนะมันมีอะไรทาหัวอีกนะโอ้ยนะอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> มันโง่มันโง่ทุกวันนี้สบายไม่ต้องทาอะไรหรอกทาเยี่ยวเอา ขนาดตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยนะเดี๋ยวนี้แต่ก่อนยังหาเปลืองน้ำล้างหน้าอีกเดี๋ยวนี้ไม่เปลือง น้ำล้างหน้าไม่เปลืองเลยเดี๋ยวนี้นะตื่นเช้าขึ้นมาก็ นะเอาปัสสาวะเสร็จก็หยอดตา นะปัสสาวะเสร็จก็เอาจุ่มน้ำมาเช็ดตารอบตาก่อนแล้วก็หยอดตา หยอดตาเสร็จก็จุ่มๆเอาน้ำปัสสาวะเนี่ยเราเช็ดเช็ดเช็ดหน้า เสร็จแล้ว ไม่ต้องเปลืองน้ำล้างหน้ากินด้วยทีนี้กิน บางวันคัดจมูกก็ล้างจมูก ไม่ต้องไปเสียน้ำยาล้างจมูกคัดจมูกก็ล้างจมูกล้างจมูกก็ง่ายๆเทใส่มือตัวเองนี่ก็ได้เทใส่เนี่ยทำเป็นฝ่ามืออย่างเงี้ย ใครคัดจมูกเทใส่ฝ่ามือทำไงเทใส่ฝ่ามือเสร็จก็สูดเลย เข้าจมูก มาสั่งออกทำไม โล่งสบาย นะไอ้ที่ลงคอจะกลืนก็กลืนจะบ้วนออกก็บ้วนออกช่างมัน ก็แล้วแต่ นะ ก็เท่านี้ชีวิต กว่าเราจะค้นพบว่าชีวิตต้องการเท่านี้ โอ้โห โง่ไปใช้อะไรบ้างก็ไม่รู้เยอะไปหมดเลยเข็มขัดก็ใช้นะสมัยก่อนนะอะไรบ้างก็ไม่รู้อุ้ยจะซื้อก็ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ต้องไปดูว่าใครใส่แล้วเท่ ไอ้แบบไหนแล้วเท่ ชุดก็ไปต้องอย่างงู้นอย่างนี้ นะ เมื่อยจริงๆลำบากลำบากใส่ไปคนไม่ชมก็ต้องมาคิดใหม่แล้วให้ต้องหาอันใหม่เว้ย เราก็ทำมากิเลส นี่คนมันไม่เรียนรู้กิเลสมันโง่จริงๆนะ เอ้ยนะ อะไรบ้างก็ไม่รู้ ได้ยินว่าป้อมสมัยก่อนก็ใส่อะไรป้อมนะเขาใส่นาฬิกานะนาฬิกาอะไร โรเล็ตละเขาเรียกโรเล็ตละ เฮ้ยเขาใส่โรเล็ตนะป้อมเนี่ยเวลาเขาขับรถนี่ไปนี่นะเขาจะต้องยื่นอันแขนออกมานอกรถนอกรถ เขาจะต้องยื่นแขนออกมานอกรถนะเขาว่ากันนะต้องดึงแขนเสื้อขึ้นนะไม่งั้น อ๋อแอร์เย็นๆไม่เปิดไว้ แอร์เย็นๆไม่เปิดต้องเปิดกระจกแล้วก็มือต้องพาดออกมา โรเล็ตโรเล็ต เดี๋ยวเธอมีรถสวนมาแล้วก็ แขนขาดเอา โชว์โชว์โชว์ พวกเราเนี่ยก็โง่ได้ที่จริงๆนะแต่ละคนแต่ละคน ความเปลืองความผลาญ แล้วก็เสี่ยงต่ออันตรายมันก็เปลืองก็ผลาญเนาะมันก็เสี่ยงต่ออันตราย นะอย่างนี้แหละชีวิตก็ย่ำแย่นะมันหาเรื่องหาราว ชีวิตมันต้องการความจำเป็นมันมีอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้แหละไอ้ด้านวัตถุนะที่เหลือก็เป็นเรื่องบุญกุศลชำระกิเลสก็ตัด สิ่งที่เกินความจำเป็นนั่นแหละออกไปแล้วก็ไม่ยึดมั่นถือมั่น ชีวิตก็ไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ชั่วไม่ทำทำแต่ดี นี่แหละบุญก็ชำระกิเลสกุศลก็ช่วยเหลือผู้อื่น ก็เป็นพลังวิบากดีดูดสิ่งดีมาคุ้มครองเราดันสิ่งร้ายออกไป ก็มีเท่านี้ แล้วก็มีมิตรดีแต่เราเจอมิตรดี ร่วมสานพลังกับมิตรดีเนี่ยลดกิเลสช่วยเหลือผู้อื่นมันได้บุญกุศลเยอะที่สุด มีเท่านี้เอง ชีวิตอื่นจากนี้ไม่ได้มีก็มีเท่านี้ มีเท่านี้ นะอย่างยิ่งเป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นชีวิตมันก็เหลืออยู่เท่านี้มันไม่ได้ต้องไปคิดเรื่องอื่นแล้วแต่ก่อนโอ้ยทำยังไงจะได้เสพอบายมุขได้เสพรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส นะต่างๆได้เสพโลกธรรมลาภยศสรรเสริญโลกียสุขได้เสพอัตตาได้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้สมใจหมายได้สิ่งนั้นสิ่งนี้สมใจหมายจะสุขใจไม่ได้จะทุกข์ใจโอ้ยทุกข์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 จะได้เสพอะไรอะไรที่มันเกินความจำเป็นของชีวิตทุกข์ยากลำบากทรมาน ทีนี้พอเราฉลาดแล้วทีนี้สบายสบายลดละเลิกสิ่งที่เกินความจำเป็นมาเป็นลำดับลำดับ ขนาดของกินเนาะเล่าเรื่องของกินเนาะ อุ้ยแต่ก่อนเป็นไงซีอิ๊วใส่เครื่องปรุงเป็นไงซีอิ๊วเต้าเจี้ยวกะปิน้ำปลาปลาร้าผงชูรส อะไรอีกล่ะสารพัดยี่ห้อเนาะผงชูรสโอ้ย สารพัดยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น นะพริกก็จะไม่รู้เท่าไหร่น้ำส้มสายชูน้ำตาล อะไรอีกล่ะโอ้สารพัดเรื่องเลยที่จะเอามาปรุงมาแต่ง อาหาร ก็มากินแล้วก็ไม่สบายแต่ตอนทำกินมันอร่อยอร่อยเนาะ มันอร่อยอร่อยมันเป็นไงก็ไม่รู้อร่อยอร่อย นะแต่ก่อนกินเนื้อสัตว์กินเครื่องปรุงเยอะแยะไปหมดโอ้โหแต่ก่อนอร่อยอร่อย น้ำอัดลมก็กินนะสมัยก่อนกาแฟก็กิน น้ำอัดลมก็กินกาแฟมากินทีหลังน้ำอัดลมกินมาก่อน ช่วงหลังมาก็ไม่มีประโยชน์อะไรก็ตัดออกไป ชีวิตไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรพวกนี้ ก็ตัดออกไปมันก็เหลืออยู่เท่านี้ นะก็สบายสบาย นะ ชีวิตก็ประหยัดเรียบง่ายแล้วก็มีแต่ ประหยัดเรียบง่ายแล้วก็บำเพ็ญบุญกุศลกับหมู่มิตรดีไปชำระกิเลสช่วยเหลือผู้อื่นร่วมกับหมู่มิตรดีไป โอ้เบาภาระไปเยอะเลยแต่ก่อนว่า หมาหอบแดดแต่ก่อนอะไรก็บ่ายรูปมันไปอยากได้โน่นได้นี่อยากเสพนู่นเสพนี่อยากได้นู่นได้นี่ บ้าจริงๆเลยโง่จริงๆเลย อยากเล่นกีฬาติดกีฬาเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่ติดนะอบายมุขก็ติดกีฬาชอบเล่นกีฬาโอ้ยตั้งแต่เด็กๆเลยพอไปทำงานแม้ไปทำงานแล้วนี่นะเวลาไปทำงานที่โรงพยาบาลนึกโอ้โหเมื่อไหร่จะหมดเวลาทีเดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวไปเล่นกีฬาเดี๋ยวไปเล่นกีฬาคันไม้คันมือ นะ มันเป็นอย่างนั้นนะนี่ก็ลดละเลิกได้ก็เบาสบาย ลดกิเลสมาก็เบาสบายไม่ต้องไปคิดอยากไปเล่นกีฬาอีก ไม่ต้องมาคันหัวใจเมื่อไหร่จะเลิกทันทีเมื่อไหร่เลิกทันทีเมื่อไหร่เลิกทันทีเลิกงานทันทีจะได้ไปเล่นอะไรเงี้ยนะ ก็เป็นอย่างนั้น นะ อยากดูหนังก็อุ้ยนะพ่อแม่ก็ให้ไปทำงานไอ้เราอยากดูหนัง นะ เป็นไงไม่ไปแม่ตีเอา <laughs> พ่อแม่ตีเอาพ่อมันก็ตีแม่ตีโอ้ นะก็ต้องไป นะ ดูหนังมันก็สนุกดีแล้วไม่ให้ทำไมไม่ให้เราดู นะลูกหลานคนอื่นก็ได้ดูหมดเราไม่ได้ดูนะอาจารย์นี่โชคดีมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าแม่ตี นะพ่อก็ห้ามเหมือนกันแต่ว่าเราไม่ค่อยฟังเพราะพ่อใจดี แม่ก็ใจดีเหมือนกันแต่ใจดีแบบตี <laughs> พ่อก็ใจดีใจดีแบบไม่ตี โอ้ยเลย นะยังดียังมีแม่ตี ไม่งั้นจะยุ่งตายเลยนะไม่ตีเราเราไม่รู้จะทำไง ไม่ตีเราก็ดื้อเท่านั้นเอง ถ้าไม่ตีเราเลยเราดื้อเลยแหละนะ ไม่ตีดื้อเลยแหละ นะเลยตีเอาจะไม่ดื้อมันดื้อแม่ก็ตีเอา ก็เลยต้องไปทำงานไม่ได้ดูหนังกับเขา นะมดเอ็กซุปเปอร์ อะไรนะมดเอ็กสมัยนั้นนะ มดเอ็กอะไรนะซุปเปอร์อะไร ฮะ ซุปเปอร์วันนะ ใช่ไหม มดเอ็กซุปเปอร์เลยซุปเปอร์วันอะไรเงี้ย โอ้ยเงี้ยฮะใช่ไหม แปลงร่าง <laughs> โอ้สมัยนั้น มดเอ็กซุปเปอร์วันแปลงร่าง <laughs> จะไปรบกับใครกับใครเจอศัตรู <laughs> แปลงร่าง <laughs> โอ้ยเราก็อยากดู มันรบกับข้าศึกรบกับอะไรมันก็ <laughs> เป็นตอนเป็นตอนนั้นรบไม่หมดทักที <laughs> มันก็โอ้รบไม่หมดสักทีแล้วก็แม่อยากดูสมัยนั้นก็ไม่ให้เราดูได้ดูหน่อยๆดูน้อยหนึ่งไปทำงาน จริงๆก็ได้ดิบได้ดีเพราะไม่ได้ค่อยได้ดูหนังนี่แหละได้ดูน้อยๆกับเขาก็ดูได้ไม่มากหรอก ดูได้น้อยๆได้ดิบได้ดีเพราะไม่ค่อยได้ดูหนังเท่าไหร่ นะไปเล่นกับเพื่อนก็ไม่ได้ มีการมีงานต้องทำก็ต้องมาทำงาน โอ้ถ้าจะไม่ได้เล่นกับเพื่อนนะอาจารย์ ตั้งแต่เด็กๆเลยพ่อแม่ก็มาทำงานก็มาทำงาน อยากไปเล่นจะตายก็ไม่ได้ไป โอ้ยเราก็บอกเดี๋ยวโตขึ้นเล่นให้เข็ดเลย นะ เสร็จแล้วเป็นไง โตขึ้นมามาพบธรรมะอีกโอ้ยชีวิต หมด หมด <laughs> กะว่าอุ้ยนะเดี๋ยวจบดีนะตอนเราเป็นเด็กๆแล้วครอบครัวเราก็ มันไม่ได้มีฐานะ ร่ำรวยอะไรนะฐานะปานกลาง ฐานะปานกลางแต่ว่ามีญาติพี่น้องเยอะเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายมันเยอะต้องพ่อเลี้ยงน้องนุ่ง พอพ่อเลี้ยงน้องนุ่งต่างๆนะ เลี้ยงญาติพี่น้องต่างๆพ่อแม่ก็เลี้ยงญาติเยอะ แต่แล้วเป็นไงพอเลี้ยงญาติพี่น้องเยอะมันก็ไม่ค่อยมีเงินซื้อขนมซื้ออะไรมากินก็ไม่ค่อยได้กินนะนานๆได้กินขนมทีนึงเนี่ยโอ้ย นะเท่านั้นก็ดีมากแล้ว <laughs> นานๆจะได้กินขนมทีนึง นะไม่ค่อยได้กินล็อกขนมนานๆไม่ค่อยได้กินที อะไรอย่างนี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นมันก็มันไม่ค่อยได้กินอะไรดั่งใจหมายเท่าไหร่ ถูกขัดใจตั้งแต่เด็กๆนะ ไม่ค่อยได้กินอะไรดั่งใจหมายเท่าไหร่ นะตั้งใจโอ้ยคอยดูแต่โตขึ้นนะมีเงินเดือนจะซื้อกินให้เข็ดเลย นะซื้อกินให้สะใจไปเลยนะโอ้ยจะกินเนื้อสัตว์จะกินอะไรชอบเนื้อสัตว์ชอบเนื้อสัตว์ กินเนื้อสัตว์ให้มากเลย นะกินให้เยอะๆเลยนะ กินเนื้อสัตว์จะกินอะไรปรุงๆมีอะไรนะมีอะไรที่จะกินได้ที่เขาปรุงๆว่าอร่อยอร่อยเอามากินให้หมดเลยนะ โอ้ยรับราชการได้แป๊บเดียวเจอธรรมะ เฮ้ย รับราชการไม่กี่ปีเจอธรรมะจริงๆเริ่มเจอตั้งแต่เริ่มรับราชการแล้วล่ะแต่ก็ยังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่สัก 2-3 ปีทีนี้ก็สนใจบ้างนิดๆหน่อยๆประมาณหนึ่งมันยังไม่ลึกซึ้ง 2-3 ปีเท่านั้นเจอธรรมะทีนี้โอ้โหธรรมะเข้มข้นเลยนะ เจอธรรมะ พ่อครูเจอธรรมะชาวโศกปฏิบัติเข้มข้นแล้วนะ กินอาหารก็กินอาหารไม่ปรุงอีกต่างหากทีแรกก็ไปกินปรุงเอ้ามาเจอกินปรุงว่าไม่เป็นไรไม่กินเนื้อสัตว์ก็ยังมากินปรุงก็ยังอร่อยดี กินปรุงได้ไม่กี่ปีเจอสูตรกินจืดทีนี้ กินจืดเพื่อสุขภาพเนาะ เพื่อลดกิเลสโอ้ยนะ ชีวิตนี้นะ เข้าใจเลยมีคนหนึ่งเขาก็บอกว่า คนหนึ่งก็พูดว่า ทำไมฉันต้องมาพบพ่อครูด้วยเขาว่าไงชีวิตนี้นะทำไมฉันต้องมาพบพ่อครูด้วยนะ ชีวิตฉันไม่พบพ่อครูมันก็ <laughs> แล้วแล้วนะฉันก็จะเสพจะกินจะใช้อะไรมันก็เรื่องของฉันฉันก็จะไปทำเต็มที่เลยแล้วทำไมฉันต้องมาพบพ่อครูด้วยเอ้าก็มาพบก็ไปได้นี่จะไปได้ไงมันก็รู้อยู่ พอพ่อครูเทศมาก็รู้เป็นบาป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 มันก็รู้อยู่ จะไปทำมันก็จะเป็นบาป จะไม่ไปทำมันก็อยากทำอยู่ จะไม่ไปทำมันก็อยากเสพอยู่ นะมันก็มีกิเลสอยากเสพอยู่จะไปเสพมันก็รู้อยู่ว่าบาปอยู่ ชีวิตฉันทำไมต้องมาพบพ่อครูด้วยเขาก็ว่างั้นนะ อาจารย์ก็เหมือนกันละชีวิตเราทำไมต้องมาพบพ่อครูทำไมต้องมาพบศาสนาด้วยนะ มาพบเสร็จต้องมาปฏิบัติ ไม่ปฏิบัติก็ไม่ได้ก็ไปอย่างนั้นมันบาปนะแบบนี้มันเป็นบุญกุศล เสร็จแล้วปฏิบัติก็ได้ดีก็ดีแล้วละมาพบก็ดีแล้วละผาสุกดีก็ดีแล้วล่ะที่เราไม่ต้องไปทางนู้นมากมายนักมันก็ทุกข์ตายเลย นะ นะก็ไปประมาณนึง นะไปเละเทะประมาณนึงก็อ้าวตั้งหลักตั้งลำได้ก็มาทางนี้อย่างนี้เป็นต้น